นี่คือภาพของสระน้ำที่ชาวบ้านต้องใช้เพื่อทำการเกษตรนะครับ ถ้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นภาพแบบนี้ครับ ปลาลอยตายกันเต็มเลยนะครับ จุดนี้อยู่ในพื้นที่หมู่หก ตำบลบ้านครัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ น้ำในสระตอนนี้ก็มีกลิ่นเหม็น นำไปใช้แล้วนี่มีผื่นคันเกิดขึ้นตามร่างกาย ถ้าเอาไปรดพืชแห้งตายหมดเลยนะครับ เหตุที่เกิดขึ้นชาวบ้านยืนยันว่าเป็นเพราะอาจจะมีน้ำเสียจากโรงงานเล็ดลอดออกมาสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งชาวบ้านใช้ทำการเกษตร ต้องการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบหน่อย แล้วก็หาทางแก้ปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ
แค่คืนเดียวหนูพักเครื่องรุ่งเช้ามาสูบไม่ได้เลย
เพราะอะไรครับ
ก็มันปล่อยน้ำกรดมาดำปื๋อเราไม่กล้าสูบแล้ว
อืมมาปล่อยมาเมื่อไหร่
ตอนกลางคืนน่ะเราก็ไม่รู้ว่าเรานอนเราดับเครื่องดับเครื่องว่าเดี๋ยวเช้ามาค่อยค่อยมาสูบใหม่
อืม
พอเช้ามาแฟนมาถึงมาดูน้ำเปลี่ยนสีแล้ว
อืม
เราเรารู้แล้วเป็นน้ำกรด เราก็ดึงเราก็ดึงท่อขึ้นเพราะมันกัดกัดท่อทะลุเลยนะมันเคยกัดเราทะลุ
ก็เลย อืม
รอบแรกอ่ะ มันปล่อยมาเราไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไม่ได้หนูสูบเข้านาหมดเลย
อืม
มันมันไม่ขึ้นเลยไหม้หมดเลย
ปลูกปลูกไว้กี่ไร่
ชาวบ้านเขาก็รวมตัวกันนะครับ
กดลงมา
ออกเดินสำรวจทั่วพื้นที่พบน้ำสีดำมีกลิ่นเหม็นไหลออกมาเป็นทางจากโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งมีกลิ่นค่อนข้างฉุนและก็รุนแรงเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยประสานให้ผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบแล้ว
ลงมาสู่บ่อน้ำนะฮะ
แล้วก็ให้เจรจากับทางโรงงานเพื่อแก้ปัญหา แต่ว่ารอบล่าสุดนะครับ จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ